ยกแขนขึ้นแล้วก็ยกขึ้นสูงๆแล้วเราก็ปล่อยลงมันก็ตกเพละลงอุ้ยเป็นอะไรไม่ได้แล้วเราต้องไปโรงพยาบาลแล้วเราผิดปกติไปที่สแกนสมองหมอบอกว่าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ
พี่รู้สึกยังไง กลัวไหมฮะ
ก็กลัวกลัวเดินไม่ได้กลัวที่สุดกลัวไม่ได้อยู่กับลูกกลัวไม่ได้อยู่กับครอบครัว
กลัวไม่ได้อยู่ กลัวไม่ได้อยู่ สวัสดีครับ
ดีค่ะ
อยากให้พี่เขียวแนะนำตัวเองนิดนึงว่าตอนนี้พี่เขียวมีอายุเท่าไหร่ประกอบอาชีพอะไรครับ
พี่ชื่อเล่นชื่อเขียวเนาะเป็นคุณครูของท้องถิ่น
เป็นคุณครู
เป็นครูของปฐมวัย
เป็นมากี่ปีครับตอนนั้น
เป็นมาโอ้โห30 กว่าปีจ้ะ
มีความสุขไหมตอนนั้น
มีความสุขมากค่ะ
พี่เขียวเนี่ยตอนนั้นที่มีอาการเนาะพี่เขียวเป็นอะไรมาก่อนครับอยากเล่าให้ฟัง
พี่ก็เป็นความดันนะ
สูงมากไหม
ก็200 กว่า
ก็สูงอยู่เนาะ
จ้ะวันที่เป็นนั่นก็คือตี 3เป็นประมาณตี 3ปวดฉี่จะเข้าห้องน้ำยกแขนขึ้นทำไมแขนชาๆแล้วก็ยกขึ้นสูงๆแล้วเราก็ปล่อยลงมันก็ตกเพละลงอุ้ยเป็นอะไรไม่แน่ใจอีกจับมือขึ้นมาอีก
ครับ
แล้วก็ปล่อยอีกมันก็ลงไปเหมือนเดิมตายเป็นอะไรเนี่ยทำไมไม่มีแรงแขนข้างขวาไม่มีแรงทำยังไงดีปวดฉี่ก็ปวดฉี่ก็เดินจากในห้องนอนมาห้องน้ำเอ้า ไม่ใช่แค่มือเท้าด้วยเท้าก็ลากไป
ฝั่งไหนครับ
ขวาเหมือนกันค่ะ
ก็คือเป็นซีกนี้โทษนะเป็นซีกนี้ทั้งแขนและขวาขาเลย
จากซีกนี้ ขาค่ะ ไม่ได้แล้วเราต้องไปโรงพยาบาลแล้วเราผิดปกติคิดในใจนะอ้าวเราจะไปได้ยังไงรถเราก็ขับไม่ได้จะโทรรถพยาบาลมาตาเขาอยู่ข้างบ้านเนี่ยเขาไม่สบายเขาป่วยหนักเราก็กลัวชาวบ้านแตกตื่นอีกว่าตาเป็นอะไร
อ๋อ
เราก็ทนไงทนถึงตี 5แล้วโทรหาลูกสาว
ครับ
ให้ลูกสาวไปส่ง เขาก็วัดความดันอะไรระโยงระยางส่งเข้าเชียงรายไป ไปที่สแกนสมองหมอบอกว่าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ ดีนะคุณแม่ยังออกกำลังกายอยู่ถ้าคุณแม่ไม่ออกกำลังกายเป็นผักไปละเขาบอกว่ายังมีเส้นเลือดดีๆที่มาช่วยอยู่
ตอนนั้นคุณหมอได้ทำการฉีดสี ฉีดยาหรือรักษายังไงครับ
ไม่จ้ะ
ไม่เลย
ให้ทานยาเม็ดหนึ่ง
ให้ทานยา1 เม็ดพี่รู้สึกยังไง กลัวไหมฮะ
ก็กลัวกลัวเดินไม่ได้กลัวอะไรงานก็ต้องทำ
กลัวไม่ได้อยู่กลัวไม่ได้อยู่
กลัวที่สุดกลัวไม่ได้อยู่กับลูกกลัวไม่ได้อยู่กับครอบครัว
ตอนที่เป็นได้พูดอะไรกับลูกไหมครับตอนนั้น
ก็ลูกก็บอกว่าอุ้ยแม่ เราต้องสู้แล้วนะถ้าเราไม่สู้ใจแม่ไม่สู้นะเราคง ไม่หายจากโรคนี้แม่ต้องออกกำลังกายแม่ต้องเดินไม่งั้นแม่จะต้องเป็นคนป่วย ลูกก็กลัวกลัวแม่จะไม่เหมือนเดิม ความจำของเราคือ ความจำไม่มาเส้นหนึ่งจำไม่ได้ นั่งคอมพิวเตอร์ต้องใช้เวลาตั้ง4 วันไงกว่าจะเปิดปุ่มตัวไหนมันขึ้นข้างบนขึ้นข้างล่าง เราจำไม่ได้เลยอะเขียนชื่อตอนที่อยู่โรงพยาบาลเราก็บอกว่ายังไม่สวย ยังไม่เหมือนเดิม แต่ลายเซ็นจำไม่ได้แต่ครูที่ศูนย์เด็กเล็กว่ามันเป็นถึงขนาดนั้นเลยเหรอจำไม่ได้จำไม่ได้เลยจ้ะ นั่งไปเล่นโทรศัพท์ไปเจอพี่เสื้อแดงของบริษัทฮุกฟูนี่แหละของงาน BETAOIL เขาบอกว่าเขาเป็นเส้นเลือดในสมองแตกเขาเดินได้
ครับ
โอ้มองดูโอ้พี่เสื้อแดงยังเดินได้เลย เราต้องเดินได้แน่ๆเลย
ครับ
แอบไปสั่ง
แอบทำไมต้องแอบสั่ง
แอบสั่งไม่ให้ลูกสาวรู้
<laughs>
สั่ง4 กล่องจ้ะ
4กล่องเป็นเซ็ตครับ
จ้ะ กลับมาบ้านของมาพอดี เราก็อ่านดูก็มีน้องเขาโทรมาพี่ก็จัดการเลยค่ะ2 เม็ด
5 วันแรกที่ทานกล่องหนึ่งครับ
จ้ะ
รู้สึกยังไงบ้างอาการที่ทาน
อาการก็คือ มีเรี่ยวมีแรง
ครับ
สามารถยกเท้าขึ้นสูงๆได้
จากที่ยกได้นิดเดียว
นิดเดียว
ขึ้นสูงขนาดไหนครับตอนนั้นจำได้ไหม
โอ้ก็ยกได้ถึงขนาดนี้เลยจ้ะ
ตอนนั้นใช่ไหม
จ้ะมีแรง
ครับ
นอนหลับสบาย
ครับ
ไม่ได้คิดอะไรมากยาหมอก็ไม่ต้องทานคุณหมอเอายาให้มาไม่ทานนะ
ก็คือตอนนั้นคุณหมอให้ยามาทาน
จ้ะยานอนหลับ
ยานอนหลับ
ไม่งั้นไม่หลับจ้ะ
แต่พอทาน BETAOIL ไป
ไม่ต้องทานยาหมอ
ไม่ต้องทานยาหมอเลย
จ้ะ
จนดีคือสภาพร่างกายดีขึ้นจนไม่ต้องทานยาหมอเลย
จ้ะ ไม่ทานยานอนหลับ หลับสบาย
ครับ
ไม่ได้คิดอะไรมาก ทานข้าวก็ได้ออกกำลังกายได้ออกไปนั่นไปนี่เดินไปได้โอ้ จนชาวบ้านเขาถามว่า ครูทำไมเดินได้เร็วจัง
อืม
ก็บอกว่านี่อ่ะก็ทาน BETAOIL แหละ
เอ้ย
ของเขาดีจริงๆแหละ
โทษนะฮะอยากจะเห็นลุกให้ดูนิดนึงได้ไหมว่าพี่สามารถขยับได้มากขนาดไหนนะฮะ
จ้ะ ยกได้จ้ะ ได้
ตอนนี้ปกติแล้ว
ปกติได้เลยจ้ะ
โทษนะฮะโทษนะฮะ
เต้นแอโรบิกได้
ขาปกติได้นิดเดียวตอนนี้ได้ขนาดไหนแล้วฮะ
ขาได้แต่ ได้เยอะจ้ะ
โอ้โห จากที่เดินไม่ได้
จ้ะ
ตอนนี้กลับมาทำอะไรได้บ้างแล้ว
กลับมาทำงานได้ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
จ้ะ
ขับรถได้ไหม
ขับรถได้ขับมอไซค์ได้
ปกติเลย
ปกติจ้ะ ก็รู้สึกว่าโอ้ BETAOIL เนี่ยเขาดีจริงๆเห็นพี่ๆเขาเป็นโอ้บางคนนะเขาเป็นเยอะกว่าเราขอบคุณมากถ้าไม่ได้เจอโอ้ยตายพี่ไม่รู้จะทำยังไงนะ
คุณพี่ถามจริงๆเลย เซตหนึ่งมันก็ราคาสูงเนาะคุณพี่ว่ามันแพงไหม
ไม่แพงจ้ะ
ทำไมถึงไม่แพง
มันสามารถช่วยเราได้ฟื้นตัวได้เร็วจากเราคิดโอ้ชาตินี้เราคงเดินไม่ได้อะ
ครับ
งานเราก็คงไม่ได้ทำอ่ะ
ครับ แล้วสมมติว่าวันนี้มีผู้ชมทางบ้าน มีแนวโน้มที่เป็นไขมันในเลือดสูงที่กำลังทานยาคุณหมออยู่ในทุกๆวัน พี่เขียวอยากจะบอกเขาว่าอะไร
ก็อยากให้ซื้อ
ครับ
BETAOIL
ครับ
ลองทานดู
ครับ
แล้วคุณจะบอกว่าสุดยอดเลย มันสามารถมันมีแรงอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ครับ
สามารถทำงานตัวเอง หรือว่าอย่างพี่อ่ะก็คือรักต้นไม้ พี่ก็สามารถไปปลูกต้นไม้ไปทำงานอะไรได้นะ
ครับ ครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะถูกกระจายนะลูกสาวรู้นะ
บอกลูกสาวนานแล้วจ้ะ
อ๋อนอนแล้วลูกสาวบอก
ลูกสาวก็บอกว่าเออแม่ถ้าทานแล้วมันดี แม่ก็ทานไปเถอะ ก็บอกว่า เออ มันดีจริง ๆ นะลูกที่แม่เดินได้ทำงานได้ ก็เพราะ BETAOIL นี่แหละจ้ะ